สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นการจัดงานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้อง ถึงแม้ว่าลูกเต้าสิบ่ได้มางานวันเกิดของผู้ใหญ่บ้าน แต่เอฟซีอย่างเฮาก็พร้อมที่จะอวยพรให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็เฮงๆ ปังๆ ในทุกๆ ด้าน รวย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  เฮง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  ปัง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  แม้ว่าจะมีหมู่มารมาพยายามขัดขวางเท่าใดก็ขอให้ชนะหมู่มาร และขอให้หมู่มารที่ต้องการมากระทำบ่ดีกับผู้ใหญ่บ้านจงแพ้ภัยเจ้าของ นี่ก็เป็นคำอวยพรให้กับผู้ใหญ่บ้านในปีนี้ หลายคนก็ต้องโยงไปประเด็นเหมือนเดิมว่าทำไมถึงลูกบ่สามารถมาวันเกิดของพ่อได้ แต่ว่าสามารถไปวันเกิดของแม่ไผสักคนหนึ่ง ซ่างมันเถาะพี่น้อง บ่ต้องไปโยงไปใยมันดอก ได้ก็คือได้ บ่ได้ก็แล้ว ถือว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นดีที่สุดแล้ว บ่ได้ขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดเนาะพี่น้อง เรียกได้ว่าบ่ได้สมหวังในทุกๆ ด้าน มันก็มีบ้างที่สมหวัง มีบ้างที่ผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่าพยายามให้เขาสามารถที่จะกำหรือกุมจุดอ่อนได้ เพราะว่าการที่ให้คนคนหนึ่งสามารถกุมจุดอ่อนเฮาได้ นั่นหมายถึงว่าการที่เขาจะสั่งเฮาให้ไปซ้ายไปขวานั่นล่ะพี่น้อง ลูกเต้าก็ถือว่าเขายังน้อย เขายังตัดสินใจเองไม่ได้ ตอนนี้ก็ต้องเป็นแม่ ต้องเป็นป้าของเขาตัดสินใจไปก่อน หลังจากนั้นลูกใหญ่ขึ้นมา เขาก็สิตัดสินใจเองดอก พ่อแม่ก็มีหน้าที่ที่จะเลี้ยงดูลูกเป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิทธิส่วนมากจะอยู่กับคนเป็นแม่มากกว่าคนเป็นพ่อ บ่ว่าสิเป็นการแต่งงานและเลิกรา หรือว่าบ่ได้แต่งงานและเลิกรา กฎหมายเพิ่นว่าจั่งซั้น ก็ต้องน้อมรับและก็ยินดีเนาะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งข้อยบ่เข้าใจคอมเมนต์ที่เว้าถึงเรื่องว่าจ่ายเงินค่าเทอมเฮ็ดหยัง จ่ายเงินค่าเลี้ยงดูทำไม ในเมื่อบ่มีสิทธิ์ในตัวลูกนู่นนี่นั่น ข้อยว่าบ่สมควร การมีสิทธิ์บ่มีสิทธิ์บ่เกี่ยว แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่น ในความเป็นพ่อ ในการรับผิดชอบของลูกผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สมควรแล้ว และอีกอย่างหนึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นให้ด้วยความรักและความเอ็นดูกับลูก อย่าไปเว้า อย่าไปคอมเมนต์ในลักษณะแบบนั้นเลย ซึ่งมันเฮ็ดให้ดูบ่ดี มันเฮ็ดให้เหมือนเสี้ยมศิลปินให้เขาบ่มีความรับผิดชอบ แม่ของลูก หรือคนอื่นๆ เขาสิเป็นจั่งใด มันเป็นเรื่องของเขา มันบ่ได้มีความเกี่ยวข้องอิหยังกับเด็กน้อยเลย เด็กน้อยเขาควรที่ได้รับสิ่งที่เขาควรได้รับ นั่นน่ะ ถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วเนาะ